สวัสดีค่ะ พี่หนิง Warehouse Story ครบจบทุกเรื่อง Warehouse ที่นี่ที่เดียว AutoStore ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นบริษัทเทคโนโลยีหุ่นยนต์ที่คิดค้นและยังคงเป็นผู้บุกเบิก Cube Storage Automation ซึ่งเป็นโซลูชันการตอบสนองคำสั่งซื้อสูงสุดในปัจจุบัน เป้าหมายของ AutoStore คือการผสมผสานซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์เข้ากับความสามารถของมนุษย์ เพื่อสร้างอนาคตของคลังสินค้า ปัจจุบันได้มีการติดตั้งไปกว่า สามสิบ ประเทศในหลากหลายอุตสาหกรรม ที่รองรับการขาย การกระจายสินค้า AutoStore เป็นระบบจัดเก็บและเรียกค้นข้อมูลอัตโนมัติ และเป็นโซลูชันที่ตอบสนองคำสั่งซื้อขั้นสูงสุด อีกทั้งลดพื้นที่จัดเก็บลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับพื้นที่จัดเก็บสินค้าแบบเดิมๆ ที่มีทางเดินและชั้นวาง AutoStore เป็นโซลูชันการจัดการคำสั่งซื้อที่รวดเร็วที่สุดต่อตารางฟุต ช่วยให้บริษัทต่างๆสามารถขยายความจุในการจัดเก็บข้อมูลได้อย่างราบรื่นถึง สี่ เท่า โดยไม่ต้องเคลื่อนย้าย และสามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้ถึง สิบ เท่า AutoStore ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเหมาะอย่างยิ่งสำหรับศูนย์กระจายสินค้าขนาดใหญ่ด้วยระบบโมดูลาร์ที่มีระบบอัตโนมัติสูง ในทำนองเดียวกัน การออกแบบที่กระทัดรัดเหมาะสำหรับเกือบทุกที่ในร้านเพื่อตอบสนองคำสั่งซื้อที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ แต่อย่างไรก็ตาม ออโตเมชันไม่ได้เหมาะกับทุกๆธุรกิจหรือทุกๆกิจกรรม ดังนั้นหากจะพิจารณาในเรื่องของออโตเมชันควรคำนึงถึงกิจกรรมภายในคลังสินค้า ปริมาณงาน และก็เรื่องของการส่งมอบสินค้าด้วยว่าจะสามารถส่งมอบได้รวดเร็วด้วยอัตโนมัติหรือแมนนวล
It is a modular system, a flexible system you can trust. Ten robots use the same energy as one vacuum cleaner. Flick off lights and save that electric bill. AutoStore is being used all over the world in a great variety of industries. It is a high-quality product developed and produced by Norwegian technology company Hatteland, with over forty years of experience with innovative technology. We have standard modules, but no standard system designs. Every system is thoroughly designed and simulated for performance and capacity before installation.
AutoStore can connect to all warehouse management systems and will interact with other warehouse modules. Any robot can get any bin. Any bin can be delivered to any workstation. Your goods are still within an arm's reach. All of it. Stop airhousing. Start warehousing. AutoStore. A product by Hatteland.
ชอบเนื้อหาดีๆ มีประโยชน์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่หนิงด้วยนะคะ